สวัสดีครับผมทอนสิมหาคำนะครับสำหรับมื้อนี้บ่ต้องสงสัยครับว่าผมมาอย่างนะครับ ด้านหลังผมนี่ก็คือ เกาะคำชะโนดครับ ตรงนี้คือถนนรอบเกาะนะครับ ลักษณะนะครับ การแต่งตัวแบบนี้พี่น้องกับผู้ที่เคยเข้ามาชมคลิปแล้ว ก็คงจะรู้ว่าผมมาอย่างนะครับ เป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์นะครับ ในการมาขอหวยนะครับ ตรงๆเลยนะครับ มาขอหวย ขอแผ่ปัจจัยทิพย์นะครับ จากนะครับ จากศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ด้านหลังผมนี่ก็คือนี่นะครับ เกาะคำชะโนดนะครับอ่าไปก่อนอื่นนะครับ ที่ผมจะพาไปศาลศาลเก่านะครับศาลเก่าจะอยู่ด้านหลังผมนะครับ ผมมีอีกอย่างอันหนึ่งแปลกนะครับ แปลกประหลาดนะครับ แปลกผมมาพอผมตื่นเนื่อนครับดำคูรูอยู่ครับ เดี๋ยวพี่น้องก็ซีเดฮู้ซีเดเห็นพร้อมกันนะครับหนึ่งเตรียมตัวครับสองครับ ไปครับ ผมจะพาไปเบิ้งครับ
มาเลยครับ มาเลยครับ ของแปลกนะครับ ผมมาผมก็ตื่นกันครับ มาครับตามผมมาตามผมมา มาดูอะไรนี่ ดูนะครับ
สวัสดีครับ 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 โอ้เอ่อก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตครับทักทายเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ผมทอนสิมหาคำนะครับเมื่อนี้ผมมีโอกาสได้มาเที่ยวนะครับ และก็มาขอหวยนะครับ พอดีผมผ่านมาทางนี้พอดี ผมก็เลยเห็น เอ่อเอาง่ายๆผมขออนุญาตตั้งชื่อนะครับ คุณทองคำนะครับ ผมก็เลยอยากมาขอคำปรึกษานะครับ อยากให้คุณทองคำนี่พาแนะนำนะครับพาแนะนำว่า ในส่วนต่างๆนี่ในส่วนนี้นะครับของคำชะโนดนี่ให้คุณทองคำแนะนำผมแน่มีหม่องใดเนี่ยครับ ที่จะให้ท่านผู้ชมนะมาเที่ยวนะครับ มาชมสถานที่แห่งนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณทองคำผมขอสัมภาษณ์ก่อน คุณทองคำตอนนี้อายุกี่ปีแล้วครับหึเกือบสิบแล้วอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นว่าเกือบสิบอายุเกือบสิบปีแล้วครับ คุณทองคำเอ่อกินกินกินอิหยังครับเคี่ยวเอื้องวันนั้น กินอิหยังเป็นอาหารครับ กินกินหญ้าว่าซั่นครับ หญ้าธรรมชาติทั่วไปเพิ่นว่า อันห้ำกินบ่ครับ บ่กินมันครับอ้อยเด้อครับกินบ่ กินครับ อ้อยก็กินครับ ยอดอ้อยนะครับ อ่ะ ขออภัยหลายนะครับผมขออนุญาตนะครับ พาผมไปเที่ยวเนี่ย ผมดีขออนุญาต ขี่ ไปไปพาผมไปเที่ยวเนี่ย ผมทอนที่หาคำรู้จักบ่ เคยเบิ่งบ่ ติดตามช่องผมไว้เด้อ โอ้คุณทองคำ สวัสดีนี่ครับทักทายสวัสดีนะครับ นี่คือการสวัสดีครับนี่ครับ ไฮสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะโอเคครับตัดออกไปนะครับ คุณทองคำครับ สำหรับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิมาเล่นนำใหม่ นะครับ เดี๋ยว ผมสิไปพุ่นละ ทางคุณคือหยังครับเอียงก่อนอ๋อเพิ่นว่าทางคุณคือ ในตำนาน อ่าผีจ้างหนังเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเอ่อตำนานผีจ้างหนัง อยู่หม่องใดเพิ่นสายหม่องใด พาผมไปบ่มื้อหน้าเด้อครับซั่นเอามื้อนี้สำหรับมื้อนี้ผมลาก่อนเด้อ นี่ครับ บาย เอาละครับ ตอนนี้เขาก็ได้มาถึงแล้วครับไอ้ สถานที่ที่ผมบอกว่า ตำนานผีจ้างหนังนะครับ นี่นะครับ ไอ้เจ้าของนะครับเจ้าของเพิ่นก็ยัง อยู่นี่นะครับ มาฮอดแล้วครับสถานที่หม่องนี้เลยนะครับ ตรงทางพุ่นจะเป็นเกาะคำชะโนดครับตรงนี้จะเข้าจะเข้ามาทางด้านหลังนะครับออกมาทางพีนะครับ หลังจากผมไปเบิ่ง ไอ้ คุณทองคำมาแล้วนะครับออกมาทางนี้เลยครับออกมาออกมาจะอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลัง ตรงหม่องนี้นะครับที่เพิ่น อยู่ในตำนาน ไอ้จ้างหนังเข้ามาเดี๋ยวนี้ผู้ดูแลเพิ่นก็อยู่ทางพุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปสอบถามนะครับสอบถามรายละเอียดนะครับ ในส่วนหนึ่งตรงต้นคร่าวๆนะครับเพิ่มเติมในปัจจุบันนี้มาฮอดมื้อนี้อ่ะมาครับตามมาครับ โอ้ มาครับมามามา โอ้ทีมงานเพิ่นหลายครับมามา นี่ครับโอ้ยพ่อครับสวัสดีครับ โอ้ ครับ เดี๋ยว นี่ครับทีมงานครับ คุณทองแดงครับคุณทองแดง คุณทองแดง คุณทองแดง สวัสดีครับโอ้ยโอ้ยตื่นกัน นี่ครับ คือมื้อนี้เพิ่นนี่ยังฉายอยู่ปกตินะครับ ครับเมื่อกี้ผมเหมือนเพิ่นย่างไปเพิ่นเป็นผู้ฉายนะครับ เดี๋ยวนี้ยังฉายหนังอยู่นะครับ ตั้งอยู่ตั้งแต่พุ่นแล้วครับ พี่น้องอาจจะได้เคยเห็นหลายๆคลิปแล้วนะครับนี่คือสภาพปัจจุบันนะครับ คลิปล่าสุดนี่แหละครับสภาพ ปัจจุบันตั้งแต่พุ่นแหละครับตั้งแต่ปีสมัยเป็นข่าวดังๆนะครับ นี่เพิ่นกำลังกางแปลงซึ่ง ยังครบทุกอย่างนะครับใช้ได้ ได้เท่าทุกมื้อนี่ครับ คุณแจ่มจันทร์ นะครับ อุดรในตำนานผีจ้างหนังผีจ้างหนัง เบอร์โทรนั่นครับ เบอร์โทรยังใส่เบอร์เก่าบอลนะครับคุณพ่อครับ เบอร์โทรในตำนานครับตั้งแต่ สมัยพุ่นละครับยังใส่เบอร์นี้นะครับพุ่นละครับ จนขึ้นไล่ข้ามเบอร์แล้วครับเพิ่นยังใส่เบอร์เก่านี่ครับของแท้ครับ อยู่ด้านหลังนะครับอ้อมเกาะคำชะโนดมาแล้วเขาก็มาแวะอยู่ด้านขวามือนะครับถ้าเขามาอีกทางหนึ่งเขามาทางข้างหน้านะครับ จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ เขาว่า เบื้องไหนนะครับนี่คือสภาพสมัยปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ปกตินะครับ ยังใช้ปกติอยู่ครับ ตอนกลางคืนเดี๋ยวมือใด เพิ่นใช้ผมจะพามาเบิ่งนะครับผมจะพามาเบิ่งบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศรอบนอกครับ ยอดเลยครับ มาครับมาเบิ่งครับมา มาเบิ่งมาเบิ่ง เว้ย โอ้นี่ครับเพิ่นกำลังกางนะครับ แสดงว่ามื้อแลงนี่ เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิฉายนะครับเพิ่นสิฉายอยู่ เดี๋ยว ถ้า จั่งใดผมก็สิมาถ่าย บรรยากาศตอนแลงนะครับ เอ่อคุณพ่อครับเอิ่นมื้อแลงฉายอยู่บ่ครับ โอ้มื้อแลงก็ฉายครับได้เลยครับพอดีเลยเดี๋ยวมื้อแลงผมสิพามาเบิ่งหนังครับ ได้การได้การ เดี๋ยวผมพาเบิ่งหนัง ของแท้ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมื้อแลงสิได้เบิ่งหนังครับอ่าบานผมอยู่ฮอดมื้อแลงแหล้วผมพาถ่ายเบิ่งหนังนั่นครับผู้เพิ่นฉายหนัง แพนกล้องไปทางพุ่นครับนะครับ ทีมงานเพิ่นหลายนะครับนี่ครับทีมงานพวก มันเป็นหมอลำกับว่าคอนวอยนะครับนี่มีอยู่ หลายครับอยู่พุ่นอยู่เทิงก็มี นะครับทีมงานเพิ่นหลาย สุดยอดเลยอ่ะ พี่นี่ครับเขามาเบิ่งครับเบิ่งมาถ่ายมาเบิ่งมาเบิ่งรถนะครับรถฉายเป็นรถคันนั้นเลยครับรถที่คันอยู่ในตำนานนะครับนี่คือสภาพปัจจุบันนะครับ นะครับคือข้อหวยนะครับคันไผอยากเบิ่งนะครับ ซองมาเบิ่งครับนี่ นะครับ หมดเนี่ยนะครับ ได้โอกาสจังหวะ มานี่ครับโอ้ยเด็กการเลยนี่เบิ่งครับ เอาเบิ่งเอานะครับ บ่บอกกันนะครับดวงไผดวงมัน นี่ครับข้างใน อู้สุดยอดเลยครับนี่เครื่องในตำนานครับ เบิ่งเครื่องในตำนานครับ โอ้ โอ้ ยอดอีหลีครับ แจ่มจันทร์ นี่นะครับ ยางกับว่านั่นหัวครับยางก็มีลมนะครับ สุดยอดอีหลีครับในตำนานอีหลีครับปล่อยลมบอกนี่โอ้ลมแต่สมัยใดนะครับลมแต่สมัยพุ่นแหละครับสุดยอดครับ มาครับอัน ไปสอบถามรายละเอียดน้ำเพิ่นจังหน่อย น้ำเพิ่นนะครับ ของในตำนาน เห็นเบิดบ่ครับเห็นเบิดบ่ โอ้ อันมีอันใดผมจับซอยบ่ครับบ่ครับ โอ้ยังนี่ครับ <laughs> ผมดีกลางจอหนังซอยกันนะครับสุดยอดเลยครับ มื้อแลงครับหนังหนังจักเรื่องครับมื้อแลงครับ สามนี่ครับโอ้ ก็คือมีเจ้าภาพแม่นบ่ครับมีเจ้าภาพเอ่อ ศาลโอ้ใช้
คือจังอั่นให้ถามแหน่
ใช้แก้บนครับครับ
คือจังอั่นดาราอิหยังเกาะดาราผู้ว่าไทบ้านให้แม่นบ่ คล้ายๆแม่นบ่
คล้ายๆครับแต่บ่แม่นครับอัน
อันที่ว่าที่ว่าเป่าแคนแหม
อ๋อ
เป่าแคนนั่นแหม
บ่ครับผมทอนสิบห้าค่ำครับ ไอ้เข้าไปเบิ่งติดตามช่องได้ครับทอนสิบห้าค่ำนะครับ
โอ้ สิบห้าค่ำ
ครับจะมีหยังแปลกๆให้เบิ่งหลายอย่างอยู่ครับ
โอ้
รวมทั้งผลงานเพลงนะครับนี่คือ คุณแม่นะครับเพิ่นเป็น
น่าว่าจะถาม
ผู้ดูแลนะครับผู้ดูแลหนังอยู่นี่นะครับ
เรื่องผู้ว่าไทบ้านไปซั่น
ผู้ดูแลหนังอยู่นี่ครับ คุณครับ สวัสดีครับ ไอ้ดูแลมันนี่ดนแล้วไปเนาะครับ
โอ้ยหลายปีแล้วเดะสาม
หลายปีเลยครับ
สามสี่ปีแล้ว
สามปีนะครับนี่คือสภาพสมัยปัจจุบันนี้นะครับเพิ่นเป็นผู้
อืม
ดูแลนะครับแทนเจ้าของเพิ่นนะครับ อืมมื้อแลงก็สิมีหนัง มื้อ มื้อ มื้อมื้อมื้อแลงสายเรื่องไหนเนี่ยครับมื้อแลงครับ ครับบ่บ่บ่รู้บ่ครับ โอ้ ครับถ้า เดี๋ยวมื้อแลงนะครับใครอยากรู้ผมพามาเบิ่งหนัง หนังในตำนานครับ หาเบิ่งบ่ได้ง่ายๆนะครับผมสิบอก ผมก็บ่เคยเบิ่งเทื่อผมอยากมาเบิ่งผมก็ได้เบิ่งแต่ ในคลิปนะครับ นี่ล่ะมื้อแลงนี่ล่ะบรรยากาศ ตื่นเต้นเลย เดี๋ยว เอา สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวผมพา ไปต่อที่ ศาลเก่านะครับไปต่อที่ศาลเก่าผมที่พาไปเบิ่งหวยนะครับที่ ต้นคลิปที่คุยกับพี่น้องไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปติดตามนะครับ ตามไปเบิ่งนำกันเลย งวดนี้สิมาตัวใดอ่ะโอเคครับไปไปเลยครับ
นี่นะครับบรรยากาศ บรรยากาศรอบนอกนะครับ รอบเกาะคำชะโนดครับ บรรยากาศรอบนอกของเกาะคำชะโนด แต่ว่า ออกมา ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว โอเค นี่เขาก็มาถึงแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ค่ำแล้วผมบ่สามารถที่จะเข้าไปทางวังในเพราะว่าเพิ่นปิดเรียบร้อยแล้วนะครับทางคณะกรรมการปิดเรียบร้อยแล้วผมก็เลยพามาศาลเอ่อศาลเก่านะครับศาลปู่ เอาไปเลยครับเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนนะครับเพราะว่าผมมานี่แล้ว มาค่ำโพดนะครับผมข้าอย่างอยู่ทาง นี่ครับฝั่งด้านนี้ของผมก็จะเป็นในวังนะครับทางด้านซ้ายผมนี่คือคือในวังครับ อ่าตรงนี้ผมจะออกมาด้านหลังนะครับมาด้านหลังจะเป็นศาลเก่าอยู่ตรงข้าม ตลาดตลาดแรงนะครับ หรือว่าตรงข้ามซุ้มประตูโขงของหมู่บ้านคำชะโนดนี่ครับ ตอนนี้ คนอ่ายังบ่ทันเบิดนะครับยังมีคนอยู่ หลายคนครับเพิ่นพากันมา ไหว้ปู่นะครับ อ่านะครับไกลครับ มาจะ ใส่เวลาบ่โดนไปนะครับจะพยายามนะครับ ใส่เวลาให้น้อยที่สุด ไกลแล้วครับมาครับอย่ามาอย่ามาเข้ามาเข้ามาครับเข้ามาเข้ามา นะครับผมก็จะ มาที่ชนะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยเพราะว่าค่ะ ว่ามาแต่มาแต่เอาไปเลยเอาไปเลย
เอานะครับ หลังจากที่ผมได้ นั่งภาวนาแล้วผมก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอพรและก็ขอแผ่ปัจจัยทิพย์ จาก ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมานะครับ ผมก็ เอาผมขออนุญาตใส่ คำเก่านะครับ ใส่คำเก่า มโนนะครับ ผมมโนได้นะครับ หนึ่งห้าเจ็ด หรือ บ่ชัดเจนปานใดนะครับ หนึ่งห้าเจ็ดกับห้าหนึ่งเจ็ด ประมาณนี้แหละครับ คร่าวๆ ส่วนท้ายๆจะมีหกกับสาม แทรกอีกมารอบหนึ่งครับ ห้าหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งห้าเจ็ดอย่างว่านี่ครับ แล้วผมขอฝากนะครับผู้ที่เคยติดตามคลิปของผม ตั้งแต่ผมไป ทำอยู่หลักกิโลนางฟ้านะครับ ส่วนมาก ที่ผมไปขอ แต่ละหลายๆสถานที่ จะบ่ค่อยตรงปานใดนะครับอาจจะขึ้นหรือลงอย่างประมาณนี้นะครับหรือ ตรงนี้ กับบ่แน่กันอาจจะตรงก็ได้นะครับก็ให้ พี่น้อง พิจารณาเบิ่งนะครับ สำหรับ ผมแล้ว ใน งวดนี้หรือวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ ตัวผมเองผมบ่ซื้อนะครับ ผมบอกเลยผมบ่ซื้อเพราะว่า ผมเองก็ยังบ่ซื้อคิดเอาก็แล้วกันนะครับ ว่า มันบ่แน่นอนนะครับ แต่ถ้าผู้ใดดวง นะครับดวงตรงกับ คลิปนี้คลิปที่ผมมาขอปู่นี่หรือ หลวงปู่นี่เพิ่น ให้นะครับให้โชค แก่ท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นดวงของคนนั้นนะครับ ผมก็ได้ ขอ ปู่ไปแล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ใส่วิจารณญาณในการรับชม นะครับ ก็บ่ต้อง เชื่อผมเต็มร้อยนะครับ ส่วนหนึ่งก็ ลองไป เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเบิ่งนะครับ เอาเป็นช่วงท้ายแล้วครับผมจะขอลาคลิปนี้ไปนะครับ และก็ขอขอบคุณสถานที่นะครับก็คือ คำชะโนดนะครับและคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ สำหรับผมทอนสิบห้าค่ำ มื้อนี้ ขอ ให้ทุกท่าน โชคดี มันหมานสุขสุขนะครับขอบคุณครับ